สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตล่าสุดวันนี้ในช่วงเย็นบอสบอยซอแอนก็เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ หลังจากที่ไปพักผ่อน ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ไปเยี่ยมน้องสาวด้วยนะครับ แฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มก็คงจะได้เห็นได้ชมบรรยากาศนะครับสำหรับบอสบอยแล้วก็ซอแอน ส่วนหลังจากที่เดินทางมาถึง เอ่อเมืองไทยบอสบอยซอแอนก็นั่งเครื่องนะครับ ต่อเครื่องมาที่จังหวัดขอนแก่นเลย น้องพลอยน้องเพชรก็ไปรับด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศ
ถึงขอนแก่นแล้วนะครับ
ค่ะ
เพชรพลอยมารับ ได้น้องมาฝากด้วย
ได้น้องมาฝากด้วย
นี่ไง อันนี้น้องอะไร อีจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน คิดถึงไหม
เออ
คิดถึงมากไหม น้องพลอย
น้องพลอยคิดถึงไหม
น้องพลอยคิดถึงไหม
คิดถึงคิดถึงมากไหม คิดถึงมากเหรอ
เออ
โอ้โห คนหนังหอมแก้มเขา เครื่องบินไปแล้ว
เครื่องบินไปแล้ว
ชั้นเจ็ด
บินต่อมาที่ขอนแก่นเลยนะครับ ลงเครื่องแต่แต่ขากลับมันเร็วกว่าตอนไป
ใช่
จาก ฟุกุโอกะมาที่ดอนไอสุวรรณภูมิสี่ชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีนะครับ
สุวรรณภูมิ
แล้วก็ บินต่อมาที่ขอนแก่นอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ
พอไม่ต้องขึ้นฟัง
ถึง
เฮ้ย
โอ้โอ้
เอาแม่เอาแม่
เดี๋ยวเราหิ้วเอาก็ได้ ตกใจไหม
ไม่เอารถไปก็ได้นะ แต่หิ้วหิ้วช่วยกันนะ
เนาะ สั่นเจ็บ
สิ่งของช่วยกัน
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวพ่อถือ เดี๋ยวเราเข้าไปรอบหน้าก็ได้
จ๋า ไม่เอากระเป๋าไว้ให้คุณ
ไปก่อนเลยนะครับ
อุ้ยระวังรถ โอเคโอเค
เล่น
ว่าหูอื้อ มา
กระเป๋ามา เจ้าเจ้าจับเอาสองคน
อย่า
มามามา
มันจะไปกดลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงของ
โอเค
ไม่ไม่ไม่กินกระดาษนะไม่กินกระดาษนะ
เขา กัดออกไปแล้วนี่
ไม่กัดกระดาษนะ
คลายคลายออกเลย
คลายออกเลยลูก
เต้นเต้นเต้น
เมื่อกี้ใครเล่นน้ำ
ใครเล่นนะ เออ
เออ
เอออย่าเหยียบพ่อไม่ดีนะบอกเพชร อย่าเหยียบพ่อนะ
มันบาปมันบาปนะ
ถามพ่อกับแม่สิ อ่า
ไปเลยนะน้องบ๊ายบา
น้องน้องมาแล้ว
ย เข้าไปกดก่อนนะ
นั่นเข้าเขาไปได้เบิดบ่ล่ะ
บ่มัดก็ได้
ได้ได้ได้ โอเคไหม
มาลูกมืดอยู่
โอเค โอเคไหม มามา
จ้าจ้าจ้า เก่งมากเก่งมาก
ครอบครัวเดียวเต็มคลิปเลยอุ้ย
อ่าโอเค
เพชรพลอยหายไปไหนอ่ะ
มัธยาขึ้นลิฟต์ไม่ขึ้นเลย
ฮะเพชรพลอยหายไปไหนอ่ะ อยู่ไหนนะ
ไปหาแม่ไป
เอ้า อยู่นี่เอง
เอา
เอาจับด้วยนะ อยู่นี่เองเหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวถึงก่อนอ่ะถึงแล้
มามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่อยๆ
ว อ่าให้พ่อจับให้พ่อจับคนหนึ่ง
อ่าน้ำมันออกก่อน
เนี
วางรถนะลูก
่ย พี่มัด
สั้นเลยแล้วบ่ลูก
รถเราอยู่นี่เลย
เครื่องบินอยู่โน่น
อบอุ่นอบอุ่นนะครับบอสบอยก็ถามน้องพลอยน้องเพชรนั่นแหละคิดถึงพ่อบอยแม่แอนไหมคิดถึงมากก็ห่างหายนะครับ <laughs> หรือว่าจากกันไปหลายวันเลยทีเดียวสำหรับบอสบอยซอแอนที่ไปญี่ปุ่นนะครับก็น้องพลอยน้องเพชรก็คิดถึงบอสบอยซอแอนก็คิดถึงน้องพลอยน้องเพชรเหมือนกันนะครับและนี่คือบรรยากาศที่หยิบมาอัปเดตนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะ เออบอกบอกบอกเขาเดินทางปลอดภัยนะ โอเคนะ
โอเคไหม
safe safe ไป
เสียใจ
<laughs> safe ไป
บอกให้พลอยหนูกลับบ้านก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะ
ดีครับ
ค่ะ